สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของตัวละครหญิงที่ต้องบอกว่ามีสีสันและน่าจดจำมากที่สุด คนหนึ่งในจักรวาลกิมยงเลยนะครับ ก๊วยเซียง หรือที่ฉายาว่าภูตบูรพาน้อย
ใช่ค่ะ ก๊วยเซียงนี่เป็นลูกสาวของคู่ขวัญแห่งยุคเลยนะ ก๊วยเจ๋งกับอึ้งหยง คือแค่พ่อแม่ก็สุดยอดแล้ว ตัวนางเองก็มีเรื่องราวไม่ธรรมดาตั้งแต่เกิดเลย
นั่นสิครับ แค่ตอนเกิดนี่ก็โอ้โห ผจญภัยสุดๆ เกิดกลางวงล้อมศัตรูที่เมืองเซียงเอี้ยงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วเคราะห์ซ้ำกรรมซัดโดนลักพาตัวไปอีก แต่ก็ยังมีโชคอยู่บ้างที่ได้เซียวเหล่งนึ่งช่วยชีวิตไว้หวุดหวิด
แต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นนะครับ ดันต้องไปตกอยู่ในมือของนางมารอย่างลิมมกโชอีก คือแบบชีวิตวัยทารกนี่ผาดโผนมาก
แต่ก็น่าแปลกนะคะ ขนาดลีมกโชที่ว่ากันว่าใจคอโหดเหี้ยม ยังอดเอ็นดูความน่ารักของก๊วยเซียงไม่ได้เลย ต้องป้อนนมเสือให้กินด้วยซ้ำ
เออจริงด้วยครับ มีรายละเอียดแบบนั้นด้วย การที่ต้องผ่านมือคนนั้นคนนี้ตั้งแต่เด็ก มันส่งผลต่อตัวตนของนางในเวลาต่อมาไหมครับ
ก็น่าคิดนะคะ การที่เจอคนหลาย ๆ รูปแบบตั้งแต่แบบเบาะอาจจะทำให้นางเป็นคนปรับตัวเก่ง เข้ากับคนง่าย มีเสน่ห์แบบไม่รู้ตัวแต่ในทางกลับกัน ก็อาจจะสร้างช่องว่างหรือความรู้สึกโหยหาบางอย่างในใจลึก ๆ ก็เป็นได้ค่ะ
พอโตขึ้นมาหน่อยอายุราวๆ 16 ปี จุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งก็คือการได้พบกับจอมยุทธเจ้าอินทรีเอี้ยก้วยนี่แหละครับ
ใช่ค่ะ ตอนนั้นนางได้ยินกิตติศัพท์ของเอี้ยก้วยจากนักเล่าเรื่องในโรงเตี๊ยม ก็เกิดความสนใจใคร่รู้ตามประสาเด็กสาววัยอยากรู้อยากเห็น
แล้วก็ตัดสินใจออกตามหาเลยแบบว่าใจกล้าเหมือนกันนะครับ เด็กผู้หญิงตัวคนเดียว
นั่นสิคะ แล้วพอได้เจอจริง ๆ ครั้งแรกที่เฟิงหลิงตู้เนี่ย ก็อาจจะตกใจนิดหน่อยกับหน้าตาที่เอี้ยก้วยจงใจปลอมแปลงให้ดูอับลักษณ์
แต่ถึงหน้าตาจะดูประหลาด ก๊วยเซียงก็สัมผัสได้ถึงพลังหรือบารมีบางอย่างในตัวชายคนนี้ใช่ไหมครับ ไม่ได้ตัดสินคนที่ภายนอกอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ นางรู้สึกประทับใจในความเป็นวีรบุรุษจากเรื่องเล่า แล้วก็สัมผัสได้ถึงความยิ่งใหญ่บางอย่าง ความผูกพันมันเลยก่อตัวขึ้นเร็วมาก นางเรียกเยก้วยว่าตัวกกหรือพี่ชายใหญ่อย่างสนิทใจเลย
อีก้วยเองก็คงเอ็นดูในความสดใส ไม่เสแสร้งของก๊วยเซียงเหมือนกัน ถึงได้มอบของสำคัญให้คือเข็มทองสามเล่ม
ใช่ค่ะ เข็มทองสามเล่มนี่เป็นเหมือนสัญลักษณ์แทนคำมั่นสัญญา ว่าจะทำตามความปรารถนาของนางสามอย่าง เป็นอะไรที่พิเศษมากๆอะนะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้น
แล้วก๊วยเซียงก็ใช้พรข้อแรกเลย ขอให้อีก้วยถอดหน้ากากออก อยากเห็นใบหน้าที่แท้จริง
อือหือ พอได้เห็นใบหน้าที่แท้จริงที่หล่อเหลาคมคาย ยิ่งทำให้นางประทับใจมากขึ้นไปอีก
ส่วนพรข้อที่2นี่สำคัญมาก ขอให้เอี้ยก้วยมาร่วมงานวันเกิดครบรอบ 16 ปีของนางที่เมืองเสียงเอี้ยง
แล้วเอี้ยก้วยก็ตอบรับคำขอนี้แบบยิ่งใหญ่มากค่ะ ไม่ใช่แค่มาปรากฏตัวแต่ระดมชาวยุทธฝ่ายธรรมะมาช่วยเมืองเซียงเอี้ยง สังหารทหารมองโก เผาคลังเสบียง แถมยังจัดการศัตรูคู่อาฆาตของก๊วยเซียงคือฮั่วตูให้อีก
โอ้โห นี่มันของขวัญวันเกิดที่ยิ่งใหญ่ระดับประเทศเลยนะครับ เป็นการให้เกียรติก๊วยเซียงอย่างสูงสุดจริง ๆ แสดงให้เห็นว่าเอี้ยก้วยก็ให้ความสำคัญกับนางไม่น้อยเลย
ใช่ค่ะ มันเป็นของขวัญที่แสดงถึงความเข้าใจในตัวตนของก๊วยเซียง ความผูกพันที่นางมีต่อครอบครัวและบ้านเมือง มันยิ่งกว่าความประทับใจ แต่มันสลักลึกลงไปในใจของเด็กสาววัย 16 ปีเลยทีเดียวค่ะ
แต่แล้วก็มาถึงเข็มเล่มสุดท้ายที่ใช้ในสถานการณ์ที่ บีบคั้นหัวใจมากที่หุบเขาสิ้นไมตรี
ตอนนั้นเอี้ยก้วยสิ้นหวังคิดว่าเซียวเหล่งนึ่งเสียชีวิตไปแล้ว แล้วตัวเองก็โดนพิษรักดอกทองจนใกล้ตาย เลยตัดสินใจกระโดดหน้าผาเพื่อจบชีวิตตามสัญญา 16 ปี
ก๊วยเซียงซึ่งบังเอิญไปอยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็พยายามห้าม แต่เอี้ยก้วยไม่ฟัง ในวินาทีสุดท้ายนั่นเองที่นางใช้พรข้อที่ 3
ใช่ค่ะ นางตะโกนขอให้เอี้ยก้วยอย่าฆ่าตัวตาย ขอให้รักษาสิ่งที่สำคัญที่สุดคือชีวิตเอาไว้ คำขอสุดท้ายนี่แหละค่ะที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะมันทำให้เอี้ยก้วยมีสติขึ้นมาเล็กน้อย และพอตกลงไปก้นหุบเหว ก็ได้พบกับเซียวเหล่งหนึ่งที่ยังมีชีวิตอยู่จริง
โห เหมือนพันพ่อสุดท้ายนี่ช่วยชีวิตเอี้ยก้วยไว้จริง ๆ แล้วก็นำไปสู่การกลับมาพบกันของเอี้ยก้วยกับเซียวหลิงนึ่งด้วย
ๆ ถูกต้องค่ะ หลังจากนั้นไม่นาน เอี้ยก้วยกับเซียวเหล่งนึ่งก็ออกมาจากก้นหุบเหว แล้วก็ได้ช่วยก๊วยเซียงจากเงื้อมมือของกิมลุ้นกุ๊กซือที่จับตัวนางไปอีกครั้ง
ได้เจอกันพร้อมหน้า3คนสั้นๆ แต่แล้วก็ถึงเวลาต้องจากลาจริง ๆ ที่ยอดเขาหัวซัว การล่ำลาครั้งนั้นเนี่ยแหละครับ ที่ฝังใจก๊วยเซียงไปตลอด
ใช่ค่ะ ภาพของเอี้ยก้วยกับเซียวเหล่งนึ่งที่เคียงข้างกันจากไป มันทั้งงดงามแล้วก็เจ็บปวดสำหรับก๊วยเซียง กลายเป็นความอาลัยอาวรณ์ที่ทำให้นางตัดสินใจออกเดินทางตามหาเอี้ยก้วยในอีกหลายปีต่อมา
การเดินทางตามหานี่เองที่เป็นบทใหม่ของชีวิตก๊วยเซียงเลยนะครับนำนางไปสู่ประสบการณ์ต่างๆ มากมาย
ใช่ค่ะ นางเดินทางไปทั่วแผ่นดิน เพื่อสืบหาข่าวคราวของเอี้ยก้วยกับเซียวเหล่งนึ่ง หนึ่งในสถานที่สำคัญที่นางไปเยือนก็คือวัดเส้าหลิน
ไปเส้าหลินนี่เพื่อจะไปถามข่าวจากสหายเก่าของเอี้ยก้วย คือท่านบ่อเสกเซียงซือใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แต่การไปครั้งนั้นก็เกิดเรื่องราวใหญ่โตขึ้นมาอีกจนได้ คือมีการเข้าใจผิดทำให้นางต้องประลองฝีมือกับบอสเซกเซียงซือถึง10ท่า
แล้วการประลอง10ท่านี้แหละที่แสดงให้เห็นเลยว่าก๊วยเซียงไม่ใช่แค่เด็กสาวธรรมดาแล้ว แต่นางมีวรยุทธ์ที่ หลากหลายมาก
ใช่เลยค่ะ10ท่าที่นางใช้รับมือบอสเซกมาจากหลายสายเลย ทั้งวิชาของเกาะดอกท้อจากอึ้งยง วิชาของชวนจินกาจากก๊วยเจ๋ง วิชาของพักกระยาจก จากอังชิดกง ผ่านทางอึ้งยง แล้วก็ยังมีเคล็ดวิชาที่นางแอบจดจำมาจากเอี้ยก้วยก่อนเจอกันครั้งก่อนๆด้วย แสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์และความใส่ใจในการเรียนรู้ของนาง
แล้วที่เส้าหลินนี่เอง นางก็ได้พบกับบุคคลสำคัญอีกสองคน คือกักเอียงใต้ซือและศิษย์ของท่านเตียกุนป้อ
ใช่ค่ะ กักเอียงใต้ซือเนี่ยเป็นบรรณารักษ์หอไตรปิฎก ส่วนเตียกุนป้อก็คือเด็กหนุ่มที่ต่อมาจะกลายเป็นปรมาจารย์จางซานฟง ผู้ก่อตั้งสำนักบูตึ้งนั่นเอง
การพบกันครั้งนี้นำไปสู่เหตุการณ์สำคัญมาก คือการที่ทั้งสามคนได้ฟังเคล็ดวิชาสุดยอดโดยบังเอิญ
ต้องเดือดร้อน เลยท่องเคล็ดวิชาก้าวเอี้ยงจินเกงหรือคัมภีร์พลังสุริยัน9ส่วนที่ท่านแอบจำมาได้ออกมาดังๆ
ซึ่งตอนนั้นมีแค่ก๊วยเซียงกับเตียกุนป้อที่ได้ฟัง แต่จริงๆ แล้วยังมีอีกคนแอบฟังอยู่ คือบอสเซ็กเซียงซือ
ถูกต้องค่ะ แต่ละคนก็จดจำและตีความเคล็ดวิชานี้ไปตามพื้นฐานและสติปัญญาของตัวเองก๊วยเซียงเข้าใจในส่วนที่ละเอียดลึกซึ้ง เตียกุนป้อเข้าใจในส่วนที่กว้างไพศาล ส่วนบอสเซกเข้าใจในส่วนที่สูงส่ง
โอ้โห การฟังโดยบังเอิญครั้งเดียว กลายเป็นรากฐานวิชาฝีมือให้กับสามสำนักใหญ่ในยุคต่อมาเลย ทั้งงอไบ บูตึง และเส้าหลินยุคใหม่
ใช่ค่ะ นับเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของยุทธภพเลยก็ว่าได้ ส่งผลกระทบอย่างมหาศาลจริง ๆ ค่ะ
แต่ชีวิตของก๊วยเซียงก็ยังคง ผกผันนะครับ หลังจากออกจากเส้าหลินไม่นาน เมืองเซียงเอี้ยงที่นางรักและผูกพันก็แตกพ่ายกับมองโก
เป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ค่ะ พ่อแม่คือก๊วยเจ๋งกับอึ้งย้ง แล้วก็ก๊วยพั่วลู่น้องชายฝาแฝดของนาง ก็พลีชีพเพื่อปกป้องเมืองเซียงเอี้ยงจนวาระสุดท้าย
เหลือเพียงก๊วยเซียงกับก๊วยผู้พี่สาวที่รอดชีวิตออกมาได้
แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะจบลง อึ้งย้งผู้ชาญฉลาดก็ได้วางแผนเพื่ออนาคตไว้แล้วค่ะ นางนำกระบี่เหล็กนิล หรือกระบี่เหล็กดำที่เอี้ยก้วยเคยใช้มาหลอมใหม่
อ๋อ กระบี่เหล็กดำอันนั้นนี่เอง แล้วหลอมเป็นอะไรครับ
หลอมเป็นอาวุธวิเศษ2ชิ้นค่ะ คือกระบี่อิงฟ้า หยีเทียนเจียน และดาบพิฆาตมังกร ถูลงดาบ
กระบี่กับดาบคู่ในตำนานที่กลายเป็นที่มาของความวุ่นวายในยุทธภพยุคต่อมา
ใช่ค่ะ แต่ไม่ใช่แค่อาวุธธรรมดา อึ้งย้งได้ซุกซ่อนความลับสำคัญไว้ข้างใน โดยการหลอมแผ่นเหล็กจารึกแผ่นที่ซ่อนคัมภีร์ไว้ข้างในโพรงของดาบและกระบี่
ความลับที่ว่าคืออะไรครับ
ในดาบพิฆาตมังกร ซ่อนแผนที่ชี้ไปหาตำราพิชัยสงครามของงักฮุย วุมุอีซู ยอดขุนพลต้านจิน ส่วนในกระบี่อิงฟ้า ซ่อนแผนที่ชี้ไปหาคัมภีร์เก้าอิมจินเกง ฉบับแก้ไขเร่งรัด ที่อึ้งย้งปรับปรุงให้ฝึกสำเร็จได้เร็วขึ้น รวมถึงวิชาฝีมือของเกาะดอกท้อด้วย
สุดยอดความคิดจริง ๆ ครับ แล้วจะเอาออกมาได้ยังไง
ต้องใช้อาวุธทั้งสองเล่ม คือดาบกับกระบี่ มาฟันกันเองค่ะ ถึงจะหักและเผยให้เห็นแผ่นเหล็กข้างในได้ เป็นกลอุบายที่แยบยลมาก
แล้วกระบี่อิงฟ้าก็ตกทอดมาอยู่ในมือของก๊วยเซียงนี่เอง
ถูกต้องค่ะ ส่วนดาบพิฆาตมังกรตกไปอยู่กับก๊วยพั่วลู่ แต่น่าเศร้าที่ก๊วยพั่วลู่เสียชีวิตในสงครามทำให้ดาบหายสาบสูญไปช่วงหนึ่ง
ก๊วยเซียงก็เลยมีหน้าที่ต้องตามหาดาบพิฆาตมังกร เพื่อทำตามเจตนารมณ์ของบิดามารดา แต่ขณะเดียวกันนางก็ยังไม่ล้มเลิกการตามหาเอี้ยก้วย
ใช่ค่ะ นางใช้เวลานานหลายปี เดินทางตามหาทั้งดาบและเงาของเอี้ยก้วยไปพร้อมๆกัน จนกระทั่งอายุเข้าสู่เลข 4 ประมาณ 40 ปี
แล้วก็ยังหาไม่พบทั้งสองอย่าง สุดท้ายนางก็ตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต
ค่ะ เมื่อตระหนักว่าการตามหานั้นอาจจะไม่มีวันสิ้นสุด หรืออาจจะไม่มีวันสมหวัง นางจึงตัดสินใจหันหน้าเข้าสู่ทางธรรม บวชเป็นชีที่เขาง้อไบหรือเขา Emei
แล้วก็ก่อตั้งสำนักงอใบขึ้น กลายเป็นปรมาจารย์รุ่นแรกของสำนัก
ใช่ค่ะ การก่อตั้งสำนักงอใบนี่อาจจะมองได้ว่าเป็นการค้นพบเป้าหมายใหม่ในชีวิตของนางนะคะ หลังจากที่หัวใจเฝ้าตามหาสิ่งหนึ่งมาตลอดหลายสิบปี แต่ไม่เจอ การสร้างสรรค์สิ่งใหม่ การถ่ายทอดวิชา การดูแลศิษย์อาจจะเป็นการเติมเต็มในอีกรูปแบบหนึ่ง
จากความผูกพันส่วนตัวกับเอี้ยก้วย ก็แปลเปลี่ยนมาเป็นการแบกรับมรดกของตระกูล ทางวิชาฝีมือและเจตนารมณ์ในการปกป้องบ้านเมือง ผ่านกระบี่อิงฟ้าและสำนักที่ก่อตั้งขึ้น
อืม มันเหมือนเป็นการเดินทางจากเรื่องส่วนตัวมากๆ ไปสู่ภาระที่ใหญ่กว่าเดิมค่ะ
สรุปแล้วชีวิตของก๊วยเซียงนี่เต็มไปด้วยการเดินทาง การพลัดพราก การค้นหาและการเปลี่ยนแปลงจริง ๆ นะครับ จากเด็กสาวสดใสที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น สู่จอมยุทธหญิงที่เก่งกาจและท้ายที่สุด คือปรมาจารย์ผู้ก่อตั้งสำนักที่ยิ่งใหญ่
ใช่ค่ะ เรื่องราวของนางสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของชีวิตนะคะ ความผูกพันในวัยยาวมันส่งผลต่อเส้นทางชีวิตได้ยาวนานขนาดไหน แล้วการตัดสินใจครั้งสำคัญในบั้นปลาย เช่น การบวชและการตั้งสำนัก มันคือการยอมแพ้ต่อสิ่งที่ตามหา หรือการค้นพบจุดหมายที่แท้จริงกันแน่
เป็นคำถามที่น่าสนใจครับ
น่าคิดเหมือนกันนะคะว่า ถ้าหากไม่มีเงาของตัวกอกอเอี้ย เยี่ยก้วยอยู่ในใจนางตลอดการเดินทางหลายสิบปีนั้น เส้นทางชีวิตของก๊วยเซียงพูดบูรพาน้อยคนนี้ จะแตกต่างไปจากที่เราได้รับรู้กันนี้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้ค่ะ